AZ Auto Review ยินดีต้อนรับกลับมาวันนี้เราจะพาคุณไปพบกับการรีวิวรถยนต์ SUV ขนาดใหญ่ที่หลายคนรอคอยการกลับมาของตำนานสายลุยที่เน้นทั้งความแข็งแกร่ง ความสะดวกสบายและความหรูหราในคันเดียวกันนี่คือ 2026 Ford Excursion รถที่ถูกออกแบบใหม่เกือบทั้งหมดเพื่อรองรับความต้องการของตลาดในยุคปัจจุบัน พร้อมเทคโนโลยีล้ำสมัยและสมรรถนะที่ทรงพลัง เริ่มจากการออกแบบภายนอก Ford Excursion รุ่นปี 2026 มาพร้อมบุคลิกที่บึกบึนและสง่างาม ตัวถังขนาดใหญ่กว่า SUV ทั่วไปทำให้มีความโดดเด่นบนท้องถนนกระจังหน้าขนาดใหญ่สไตล์ซิกเนเจอร์ของ Ford พร้อมโลโก้สีฟ้าอยู่ตรงกลางขนาบข้างด้วยไฟหน้า LED แบบ Full LED ที่ให้ความสว่างสูงและดีไซน์เฉียบคม กันชนหน้ามีการปรับดีไซน์ให้ดุดันมากขึ้น พร้อมไฟตัดหมอก LED ในกรอบตกแต่งโครเมียมล้ออลลอยขนาด 20-22 นิ้วขึ้นอยู่กับรุ่นย่อยและซุ้มล้อขนาดใหญ่เพิ่มความแข็งแกร่ง ด้านข้างตัวรถมีเส้นสายที่คมชัดตั้งแต่ฝากระโปรงถึงท้ายรถ กระจกบานใหญ่ให้ทัศนวิสัยที่ยอดเยี่ยม ประตูขนาดใหญ่ช่วยให้การขึ้นลงสะดวกมาก ส่วนท้ายรถนั้นมาพร้อมไฟท้าย LED ดีไซน์ใหม่และประตูท้ายแบบไฟฟ้าที่เปิดได้ทั้งบานเดียวหรือแยกส่วนเพื่อการบรรทุกสัมภาระที่ยืดหยุ่นขึ้น บันไดข้างแบบไฟฟ้าพับได้ช่วยเพิ่มความสะดวกสบายและความหรูหราในเวลาเดียวกัน ภายในห้องโดยสารของ 2026 Ford Excursion นั้นเรียกได้ว่ากว้างขวางมากรองรับผู้โดยสารได้ถึง 8 คนอย่างสบายเบาะนั่งหุ้มด้วยหนังคุณภาพสูง มีระบบปรับอุณหภูมิและระบบนวดในบางรุ่นย่อย แผงคอนโซลหน้าดีไซน์ใหม่หมดใช้วัสดุพรีเมียมและงานประกอบที่ประณีต หน้าจอกลางระบบสัมผัสขนาด 15.5 นิ้วรองรับ Apple CarPlay Android Auto และระบบสั่งงานด้วยเสียงซิงรุ่นล่าสุดพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันหุ้มหนังแท้ พร้อมระบบปรับไฟฟ้าและหน่วยความจำตำแหน่ง แถวที่ 2 และ 3 ของเบาะนั่งถูกออกแบบให้มีพื้นที่วางขากว้างเป็นพิเศษ พร้อมระบบปรับอากาศแยกโซนและพอร์ตชาร์จอุปกรณ์ครบทุกตำแหน่ง ระบบเครื่องเสียงพรีเมียมจาก Bang & Olufsen ให้เสียงคมชัดรอบทิศทางพื้นที่เก็บสัมภาระด้านหลังมีขนาดใหญ่ และสามารถพับเบาะแถว 3 เพื่อเพิ่มความจุในการบรรทุกได้มากขึ้น ในด้านสมรรถนะ 2026 Ford Excursion ใช้เครื่องยนต์ V8 Turbocharged รุ่นใหม่ที่ให้กำลังมหาศาล พร้อมระบบเกียร์อัตโนมัติ 10 สปีดขับเคลื่อน 4 ล้อแบบ Intelligent 4WD ที่สามารถปรับโหมดการขับขี่ได้หลายรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นโหมดทางเรียบโหมดลุยโคลน หรือโหมดลากจูงการขับขี่ให้ความมั่นใจด้วยระบบช่วงล่างที่ปรับปรุงใหม่ เพื่อความนุ่มนวลและการควบคุมที่แม่นยำ ด้านเทคโนโลยีความปลอดภัย Ford จัดเต็มทั้งระบบช่วยเบรกอัตโนมัติ ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบช่วยรักษาช่องทาง ระบบตรวจจับมุมอับสายตา กล้องรอบคัน 360 องศา และระบบช่วยจอดอัตโนมัติพร้อมระบบ Trailer Backup Assist สำหรับคนที่ใช้ลากพ่วง เรื่องราคานั้น 2026 Ford Excursion คาดว่าจะเปิดตัวในประเทศไทยด้วยราคาประมาณ 2,500,000 ถึง 3 ล้านบาทขึ้นอยู่กับรุ่นและออปชันที่เลือก ซึ่งเมื่อเทียบกับสิ่งที่ได้ทั้งขนาดตัวรถที่ใหญ่ที่สุดในคลาส ความหรูหราสมรรถนะและเทคโนโลยีที่ครบครันถือว่าเป็นตัวเลือกที่คุ้มค่าสำหรับครอบครัวใหญ่หรือผู้ที่ต้องการรถที่พร้อมลุยทุกสถานการณ์ โดยรวมแล้ว 2026 Ford Excursion คือการกลับมาที่ทรงพลังและน่าประทับใจ มันผสมผสานความเป็นรถครอบครัวขนาดใหญ่ เข้ากับความเป็นรถลุยที่พร้อมเผชิญทุกสภาพถนน พร้อมความหรูหราภายในแบบรถพรีเมียม หากคุณกำลังมองหา SUV ขนาดยักษ์ที่ทั้งแข็งแกร่งกว้างขวาง และทันสมัย Ford Excursion รุ่นปี 2026 คือคำตอบที่คุณไม่ควรพลาด และนี่คือการรีวิวจาก AZ Auto Review แล้วพบกันใหม่ในครั้งหน้า